ตั้งแต่เด็กจนโตไม่เคยมีบ้านเป็นของตัวเองเราอยู่กับการเช่ามาตลอดชีวิต ที่ฟ้าเคยเล่าในรายการหลายรอบมากๆว่าเราใช้ชีวิตกันเป็นครอบครัวก็จริงแต่ว่าเราไม่เคยมีบ้านเป็นของตัวเองเลยเราก็อยู่กับการเช่ามาตลอดแล้วก็ย้ายเช่าแล้วก็ย้ายเช่าแล้วก็ย้ายมาตลอดเราจะชินกับการอยู่บ้านเช่ามาตลอด พี่ฟ้าเคยตั้งเป้าหมายไว้ตั้งแต่เด็กๆว่า เมื่อไหร่ที่เรามีเงินนะเราอยากทำบ้านเป็นของตัวเองอยากทำให้สวย อยากทำให้แบบไว้ให้พ่อได้ทำสวนได้อะไรเงี้ย โดยที่เราทำ ออกมาดีแล้วไม่ต้องมีใครมา ให้เราออกทีหลัง จนพี่ฟ้าอายุ26 27เป็นช่วงที่ฟ้าเพิ่งจะได้สร้างบ้านเป็นของตัวเอง ด้วยเงินเก็บทั้งหมดทั้งมวลที่เราทำงานมาทั้งหมด ทุกคน <laughs> ลิ้นพันทุกคนเชื่อไหมว่าแม้กระทั่งตอนนี้เนี่ย พี่ฟ้ามีเงินแต่ไม่กล้าที่จะใช้เงินเลย เพราะเรารู้สึกว่าเงินมันหายากมาก แล้วก็ สิ่งที่เราจะต้องใช้ต้องจ่ายมันยังมีอยู่เยอะมากๆเลยที่อยู่ข้างหลังพี่ฟ้าอะไรเงี้ย ไหนจะ บ้านไหนจะรถทุกสิ่งอย่างที่เราจะต้องสร้างมันด้วยตัวเอง